การหาทำของเราวันนี้มันก็จะต้องแบบเกี่ยวข้องกับความรักเล็กน้อย
ถ้าเราสองคน
ถ้าเราทายใจพี่นายถูกไลฟ์ฝนทายใจไม่ถูก
เราอะไม่กดดัน
แต่ฝนนะกดดัน มันเป็นขนมอบกรอบที่ไม่ผ่านการทอด สวัสดีค่ะ
เย้ อยู่กับ Oh My Sister
Oh My Sister วันนี้ช่วงซิสหาทำเรามาหาทำที่
สวนเบญจกิ
สวน
กิติต้องบอกว่าเป็น
ติ
เปิดใหม่ล่าสุด
สวนสาธารณะเปิดใหม่ล่าสุด
ใช่
จริงๆมันมีอยู่แล้วป่ะนะ
ใช่ มัน
มันมีอยู่แล
มันเคยมี
มีอยู่แล้วแต่มันมี
้ว
แต่เขาเปิด
เล็กมาก มันมีเล็กมาก
แล้วเขาเปิดเฟสใหม่เฟส2
อ๋อต้อง เรียกว่าเขาแบบยกระดับสวนสาธารณะ
ใช่
ที่มันดูแบบพรีเมียมมากยิ่งขึ้น
เรายังไม่เคยมาวันนี้เราจะมาดูกันว่ามันสวยขนาดไหน เราเห็นใน IG แล้วเราอยากมามาก
ใช่ วัยรุ่นเยอะมากวัยรุ่นอย่างเราก็เลยต้องมาบ้าง
วัยรุ่นเยอะมาก
วัยรุ่นน้องเยอะโคตร
วัยรุ่น เด็กๆเยอะกระหน่ำมาที่กันแล้วก็คือถ่ายภาพสวยมันไม่ใช่แค่เป็น่ที่วิ่งนะแต่มันมีที่ถ่ายรูป
ใช อืม อื ม
มีทางเดิน
เห็นปิกนิกอ่ะเขามี
อ่า
เขาบอกว่ามันเดินจากสวนเนี้ยไปถึงสวนลุมได้ด้วยเว้ย
ปิกนิกด้วยเหรอวะ
ใช่เหมือนนี่ตรงเนี้
ฮะจริงปะเราจะหาทำกันเดินวันนี้เหรอไม่ใช่เนาะ
ยเขา ใจข้างหลังเขาจะมีไปเหมือนสะพานเขียว
เราไม่เดินเราขับรถ
สะพานเขียวที่เขาฮิตกันอยู่
โอเค
เออ
อ๋อโอเคงั้น
อ่ะไปดูก่อนไปดูก่อนมา
เข้าไปในสวนเบน
ว่ามีอะไรบ้าง
ไปดูกันเลย
หิว
มาก
เหนื่อย ชาบูปะไป
ทุกคนหยุด เดี๋ยวก่อน เราอุตส่าห์วิ่งมาตั้ง 2,000 กิโลแคลอรี่เราไม่สามารถแลกแคลอรี่นี้กับชาบู
ทำไม
ฉันคิดแล้วพวกแกต้องหิว
ยังไงยังไง
ฉันมีอันนี้
อะไรอะไร
อะไร เฮ้ย
ซันไบรท์ขอให้แจกทุกคน คนละรสคนละรสเพราะรู้ป่ะอันเนี้ยที่เตรียมมาพอรู้ว่าเดี๋ยวจะต้องหิวแล้วจะต้องโหยหาเอาทุกอย่างเข้าท้อง
อ่า
คือข้อดีของขนมซันไบรท์เพราะว่ามันเป็นขนมอบกรอบที่ไม่ผ่านการทอด
ทำไมทำไม
เพราะฉะนั้นน่ะมันจะลดไขมันได้ถึง
บ้าจริง
40% แล้วที่เรากินขนมทอดเข้าไปเราก็รู้สึกว่ามันทอดอะไรอย่างเงี้ย
สุดปัง
อืม
concern อันเนี้ยคือกินแล้วแบบรู้สึกว่าแบบไม่ต้องกังวล ก็คือกินไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกผิดดีกว่ากิน
ไม่รู้สึกผิดไม่รู้สึกผิด อันนี้จริงคือจากที่กินไปเมื่อกี้
ยังไง
เฮ้ยมันกรอบมากกรอบ
เหรอ
กรอบ
เธอกินรสอะไรบอกก่อน
รส sour cream แล้วหัวหอมเฮ้ยอร่อยอร่อยยังไม่น่าเชื่อ
คือบางคนจะคิดว่าขนมอ่ะ
หอมหอมหอม
อืม
เห็นมันแห้งๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันอ่ะเพราะมันแห้งเพราะมันไม่ทอดแต่รสชาติมันเข้มข้นอยู่เธอ
ให้ดูให้ดู
อร่อย เอาเองให้ทีมอ่ะลอง
นี่
อร่อยอร่อยอยู่อันนี้ของเรากินรส
ดี
original รสต้นตำรับ
อ่ะฮะว่าแบบ
บาร์บีคิวบาร์บีคิว
sour cream นะหัวหอม
อืม
เฮ้ย
ก็รสชาติเหมือนขนมกรุบๆที่ทอดเลยอ่ะ
เป็น
อืม
คือเป็นรส sour cream ที่คิดว่าสองสิ่งชอบ
อืม
เพราะเจนจน
เอาจริงๆอะเมื่อกี้ที่เห็นพี่ฝนแบบ
ทวีไป พูดสิ้นมาแล้ว
เฮ้ยเห็นแบบอย่างเงี้ยมันอบแต่ว่ามันรสชาติเข้มข้น
เหมือนของทอดเลยแต่ไม่ทอด
ทุกอันเลย ไม่ทอดเออเป็นขนมอบรู้สึกผิดน้อยจริงๆ
อืมอืม
อืม
อืม
ก็คือเวลาเราอยากกินอะไรกรุบๆแก้หิวไปก่อนก็คือกินนี้ได้
อืม อืม
ก็คือ
อร่อย
ไม่ทอดสุดปัง
อืม
เอาจริงๆแบ่งเพื่อนได้แบบไม่รู้สึกผิดนะไม่รู้สึกผิดเหมือนกันชวนเพื่อนไปกินชาบู
อืม
เพราะว่า
เมื่อกี้ผิดเมื่อกี้จะกินเสร็จจะผิดมาก
เหมือนแบบ หยิบยื่นสุขภาพที่ดีให้เพื่อนด้วยว่าแบบเฮ้ย
เฮ้ยแต่มันดีมากเพราะว่ามันเหมาะกับช่วงที่แบบอ่ะช่วงแบบเดือนวันแห่งความรักใช่ป่ะเราก็อยากจะแบบ
อืม
มี hot date อะเนาะ
อ๋อเข้าใจมีชุดมีเธอมีชุดเธอมีชุด
อะไร เธอมี plan อะไรบ้างเธอมี plan อะไรกับไป hot date กับสาบ้าง
คือฉันก็ไม่แน่ใจแต่ว่าหนึ่งเลยคือร่างกายฉันต้องแบบไม่ย้วยเนาะไม่ย้วยเนาะโอเคนะเราก็เลยไม่อยากกินของทอดเยอะช่วงนี้เราก็ลดของทอดนิดนึง
อืม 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 เอาจริงป้าอันเนี้ยมันตอบโจทย์ไม่ใช่แค่แบบพวกที่เราจะพยายามจะเฮ้ยแบบอยากลีนแต่ว่าจริงๆฉันว่ามันเป็นช่วงที่แบบอย่างเราอะเป็นคนทำงานใช่ไหมบางทีเรา
เปรี้ยว เฮ้ยอร่อย
เออ
ทำงานดึก แล้วเรามันชี่แล้วเราก็อยากจะเคี้ยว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 ต้องคืน
อืม เราก็จัดดิ
หยิบมาเออ
อ่ะ หรื อบ่ายๆอย่างเงี้ยแบบเริ่มโหยละต้องลงไปละไปเซเว่น
อืมอืม เซเว่นอืม
อืม
สิ่งหนึ่งที่ควรจะหยิบมาคืออันนี้เลยกินนั่งกินตูดแช่อยู่เก้าอี้แบบ
อืม
ก็ไม่รู้สึกผิด
อืม
เฮ้ยแต่เออเนี่ยคือเขาบอกว่าอันเนี้ยมันคือ3สิ่งดีๆ
จริง
อม
ที่อืร่อยและมีประโยชน์เว้ย
ใช่
คือข้อแรกเขาบอกว่าสิ่งที่ทำจากธัญพืช
อืม
อืม
อ่ะดังนั้นก็คือดีและหนึ่ง
อืม
อ่า
สองคืออะไร
อบแทนการทอดที่ขายไปเมื่อกี้นี้เลิศ
อบ อืม อ่ะอันนี้คือดีจริงอันนี้คือข้อดี
สุดท้ายคือ
และไขมันน้อยกว่า 40%
40%
สุดปัง
นะจากการทอดทั่วไป
เฮ้ยแต่เราอยู่กับซันไบมานานนะแต่เราไม่เคยมานั่งอ่านจริงจังว่าเขาดียังไงนะวันนี้
ใช่
อืม
เป็นโอกาสที่ดีจริง
จริงแต่เอาจริงๆรสชาติคือเหมือนแบบเข้มข้นไม่ผิดหวังขนมสุขภาพดีถ้าคำว่าสุขภาพดีเราจะรู้สึกว่าไม่อร่อย
ใช่
ต้องไม่อร่อย
แล้วเว้ย
อืม
แน่เลยแต่
แต่
อืม
อันนี้อร่อย
อันเนี้ยอร่อย
อืม
กินได้เรื่อยๆ
อืม
ใช่ใช่
กินไม่หยุด
เป็นขนมกรุบกรอบที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดรู้สึกผิดน้อยดีกว่ารู้สึก
ถูก
อืม
น้อยจริง
เฮ้ยนี่จะหมดถุงแล้วอะ
ๆอืม
ของดีๆอย่างนี้ราคาเท่าไหร่วะเนี่ยถุงเนี้ย
เอาจริงๆป้าเซอร์ไพรส์มาก20 บาทเท่านั้นฮัลโหล
เฮ้ย
เออ20 บาทเท่านั้นแต่ถ้ายังไม่อิ่ม
อิ่มนะ
โอ้ยมียังไม่มีอีกมั้ง
เอาเหรอ
แน่นอนค่ะรู้แล้วว่าจะต้องไม่อิ่มมีถุง
อืม อืม
ใหญ่กว่าเดิมราคา30 บาท
ใช่มีสองรส
อันนี้มี2รสซึ่งจริงๆอันเนี้ยก็เหมือนกันเลยก็คืออันเนี้ย88 กรัมขยายขึ้นมาอีกเรียกว่าแบ่งกันก็คืออิ่ม
อืม อืม เออก็กินสาม
แบ่งทั้งหมู่บ้าน
แบ่งกันได้แน่นอน
คนหนึ่งถุงก็อิ่มนะ
ใช่แต่เดี๋ยวก่อนเราจะยังไม่กลับเพราะว่าไหนๆที่หาทำเนี่ย
ทำไม อ่าฮะ
บอกแล้วว่าเป็นการหาทำเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แค่แบบมาชวนเธอวิ่งแล้วก็กินซันไบรท์
เออ
อืม
เท่านั้น
อ๋อ
อืม
แต่ว่ามันจะ
วิ่งยังหาทำไม่พอ
ยังไม่พอยังไม่พอ
แค่ฉันก็เหนื่อยแล้วนะ
แต่ว่าเพราะว่ารู้ป่ะเพราะมันจะถึงช่วงเทศกาลวาเลนไท
โอ
น์
ยังไงอะ
แน่นอนการหาทำของเราวันนี้มันก็จะต้องแบบเกี่ยวข้องกับความรักเล็กน้อย
้
อ่าฮะ
ซึ่งวันนี้ฝนด้าเขามีแขกรับเชิญพิเศษมาด้วย
เพราะเขาเป็นคนเดียวที่
เขาเป็นตากล้องที่ถ่ายเรามาตลอดรายการเลยนะคะ
น่าจะอินกับวาเลนไทน์ที่สุด
นั่นก็คือ
คือ
ทาดา
<laughs> พี่ลา ทำไมเธอจะให้คนตากล้องฉันมาทำอะไรเหรอ
แน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าจะเข้าเทศกาลความรักแล้ว แล้วเราก็มีซันไบเป็นตัวกลางที่เราจะแบบส่งมอบความรักเมื่อกี้ฉันส่งมอบซันไบพวกเธอแล้ว
อืม
อ่ะต่อไปตาฝน
เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ฝนจะต้องส่งมอบความรักให้กับสาวของเธอ
ได้สิ อ่ะ เอาไปกิน
ไม่ได้ธรรมดา แต่ว่าจะมีเกมให้เล่นด้วย
ทำไม อืม
ไหนๆเธอก็แบบ
อืม
เป็นสามีภรรยากันฉันก็อยากจะรู้ว่าเธออ่ะจะเดาใจสามีเธอถึงหรือเปล่าในการทายซันไบว่าซันไบสามรสเนี้ย
อืม อืม
สาเธออ่ะชอบรสไหนมากที่สุด
อ่ะ ฉันไม่ได้อวยนะ
ฝน
ฉันพูดเลยว่าสามีฉันชอบกินทุกรส
ว้ายตาย
เอ้
ไม่ได้อวย
จริงเหรอซันไบจะต้อง
ย
ลูกค้า
บ้า
ดีใจ
ใช
บอ
่
แต่ว่าฉันว่ามันไม่มี
แต่ฉันไม่แน่ใจจริงๆว่านางจะเลือกรสไหน
มันจะต้องมีรสที่ the best ของเขาแหละเอาดีๆ
เออ
อ่ะ
ไม่เสียเวลา
ไม่ผลเลือกคนเดียวไม่ลุ้นถ้าเกิดเฮ้ยมึงจะตลกขนาดไหนถ้าเราสอง
หืมทำไม ทำไม
ถ้าเราทายใจพี่นายถูกแล้วฝนทายใจไม่ถูก
คน ก่อนฉันจะเอาสินสอดของเธอเป็นของฉันต้มกระตุ๋น
ต้องลองแหละอะฉันว่าเพื่อไม่การเสียเวลาฉันอยากรู้ว่าฉันจะทายใจพี่นายถูกหรือเปล่า
เออ
เราให้พี่นายเลือกกินเลยดีกว่ามาค่ะ
อ่าได้ โอเค ตอนนี้เรามี3รสนะ พร้อม
อันนี้ก่อนนะครับ
รสอะไร รสอะไร
ธัญพืช <laughs> อบกรอบรส original
ไหนเป็นไง
คิดว่า
ไง อร่อยไหม นี่คือทำหน้าหลอกปะเนี่ย พี่บุ๋มพี่พีมันวิเคราะห์หน้าด้วยนะ
ฉันดูอยู่นะ
ฉันดูจับตาทางเราจับตาดูคุณอยู่
ต่อไป ต่อไป
ต่อไปรสบาร์บีคิว
แต่ฉันมีรสชาติในใจนะว่านายจะชอบกินอะไร แบบ at first sight นายต้องกินรสนี้แน่ๆ
เฮ้ย
กดดันนะนี่กดดัน
ทำไมทำท่าสงบอย่างนี้เราก็เดาไม่ออก
กูว่า เราอะไม่กดดัน
แต่ฝนนะกดดัน
รสสุดท้าย รสที่3
รสสุดท้ายนะครับ sour cream และหัวหอม
เธออย่ามาพรีเซนเตอร์ดีกว่าฉันได้ไหม เธอมา present ดีอย่างนี้เขาก็จ้างเธอเป็นพรีเซนเตอร์สิ เฮ้ย เธอดู healthy อยู่นะ
ถ้าคลิปก็คือตัดเราออกหมดเลยแล้วก็เหลือตรงนี้ไว้
เฮ้ยนางพยักหน้านางพยักหน้า เฮ้ย นางพยักหน้า
เฮ้ยอาจจะหลอกก็ได้นะเว้ยอาจจะ
โอเค
โอเค
เฮ้ย โอเคด้วย
หลอกเฮ้
นางพูดว่าโอเค
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ยอาจจะหลอกอ่ะ
เดี๋ยวจะพิมพ์คำตอบไว้ในนี้
สับขา
รู้งาน
อ่ะตอนนี้พี่นายชิมเสร็จแล้ว
สามรส
ได้รสในใจแล้ว
อืม
ถึงเวลาที่เราต้องมาทายกันเราให้เกียรติเนาะเราให้เกียรติพละก่อน
พลาเหรอ
พละต้องทายก่อน
ลาดมเลยเหรอพลาดมเลยเหรอ
ยังดมอยู่ พละว่าคุณสาของคุณจะเลือกรสไหนคะ อ่ะกดดัน
ฉันลังเลระหว่างสองรสนี้
ละหนึ่ง เดือนแห่งความรัก
ใช่ป่ะ เธอลังเลสองรสนี้ป่ะ
อ้าวเฮ้ยไม่ได้ดิถามดิ
เอาถามไม่ได้
บอกไม่ได้บอกได้ไงเราโอ้บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เฮ้ย
แรงมาก
ชิมเองนะ
ฉันว่ารสนี้
คุณฝนหน้าต่อวันนี้นะครับ
ฉันว่ารส sour cream ป่ะ
เฮ้ยจริงๆในใจฉันก็จะเลือกรสนี้
ในใจฉันก็เลือก sour cream
อ่ะ
แต่
แต่ถ้ามันเลือกรสเดียวกันเดี๋ยวมันไม่สนุก
ฉันไม่ มันจะไม่สนุกฉันว่าเอาจริงอันเนี้ยก็ว่ามาวินอยู่
กูจอนี้กูถือแล้ว
ทำได้ทำได้
ฉันจอนี้ฉันเลือกอะไรล่ะ
เลือกซ้ำได้เลือกซ้ำได้
ฉันว่า
จริงๆฉันอยากเลือกอันนี้
แต่ฉันว่านายชอบ sour cream ว่ะ
ฉันว่าแต่มันยากมัน
สองอันเนี้ย
น่าจะชอบทั้งสองรส
เฮ้ยรู้ป่ะฉันว่าเขาอะมีความ complicate ตั้งแต่ที่เขาเคยชิมขนมที่เราไป ฉันรู้สึกว่าเขาชอบรสชาติ
ใช่ ละไม่
ไม่
complicate
หลังจากที่ฉันฟัง
อ่ะ อ่ะเธอเลือกก่อนเดี๋ยวฉันจะบอกว่าฉันเลือกจากอะไร
อ่ะ อ่ะเธอวิเคราะห์ ให้เธอวิเคราะห์ก่อน
ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีการกินรสชาติที่ complicate หมายความว่าเหมือนเขาแบบสามารถกินรสชาติที่ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มันประหลาดนะ
เออ
แต่ไนท์บอกว่าไนท์อร่อย
เออ เออ
อ๋อ
ใช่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 เพราะว่า
เออ ไนท์อร่อยเพราะฉะนั้น
วิเคราะห์ได้ดีวิเคราะห์ได้ดี
น่ะฉันว่าไม่ใช่รสนี้ไม่อร่อยฉันว่ามัน too แบบ
มันอ๋อ
simple ไป
อ่า
รสชาติง่ายไปรสชาติ
รสชาติมันต้อง complicate หน่อย มันก็เหลือ complicate ก็เหลือสองอย่างนี้
คิดเหมือนกันเพราะว่าฝนปูมาตั้งแต่แบบ
เออ
ตอน
ก่อนฝนจะเล่าให้ฟังตลอดว่าพี่นายต้องกินนี้
ไม่ episode เล episode เล
อ่ะ
เอาแล้วไง
อ่ะฉันเลือกบาร์บีคิวฉันเลือกบาร์บีคิว
ฉันเลือกอันนี้อ่ะ
ชิบหายแล้ว
ฝั่งไม่ใช่เมียเลือกบาร์บีคิวฝั่งเมียเลือก
เออ
sour cream
สรุปเลือกอันนี้ เหรอรสอะไรรสอะไร
อ่ะ พี่ไนท์
เฉลยเลย
อ่ะเฉลย
เฉลย
จริงเหรอ
อันเนี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่ใช่
โอเคอ่ะ
ต้องบอกว่าวิเคราะห์ได้ดีมาก ไม่รู้วิเคราะห์งานละเอียดเท่านี้นะ
เออ
อันเนี้ยไม่ใช่
อ่ะเพราะ
อ่า
ต้องบอกกันว่าซันไบรท์นี่อร่อยหมดจริงๆ
ว่ามัน
อ่า
ตัดสินใจยากตัดสินใจยากมากๆ
อืม
อ่าแต่ยังไม่ถูกต้อง
อ่ะ
เออ
คำตอบที่ถูก
เอาละเว้ย
ดึงดึงดึ ง
จิ้มเลยแล้วกัน
ดึงดึงดึง
อันนี้ อันนี้
วันนี้ไอ้ฝนอ่ะ
อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
วันนี้ไอ้ฝนไม่ได้นอนในห้องนอนแน่ๆ
คือต้องบอกว่าอันเนี้ยก็อร่อยแต่ว่าเราอะเป็นคนชอบแบบมีความแบบ
อ่ะเห็นไหมฉันว่าเธอชอบอันนี้
มีรสชาติ
มีรสชาตินิดนึงอัน
เธอไม่สมควรจะเป็นเมียพี่ไนท์แล้ว
ใช่
ใช่
วันเนี้ย
แต่เธอลังเลไงฮะเธอลังเลอ่ะ
ลังเลอะไรแต่ชอบอันนี้ชอบอันนี้มากกว่าอันนี้แต่อันนี้ก็อร่อยเออ
เออ อืม
เออ
แต่ส่วนตัวฉันรู้ป่ะตอนแรกฉันคิดว่าฉันจะชอบ sour cream มากกว่าอ๋อฉันขอหยิบ
เออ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 
แต่ฉันชอบรส original แปลกมาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
แปลกเออแต่ฉันว่าเธอก็แปลก
เออ
ฉันว่าแปลกตอนแรกฉัน
เออปกติเธอก็คิดซับซ้อน
ใช
ฉันก็ว่าฉัน่ซับซ้อนตอนแรกฉันคิดว่าเฮ้ยฉันชอบ sour cream แน่ๆ
เออ
แต่ไปมาว่าฉันชอบกินรสชาตินี้ว่ะ
อ้าวเหรอ
หรอ
เออมัน
ไม่ต้องบอกว่า original ก็อร่อยนะมันไม่ใช่
ฉันชอบรสนี้ฉันชอบรสนี้
จริง
แบบไม่มีรสชาติเลยเลย
ใช่มันมีรสชาติของ
กิน
เอาละ
มัน
ได้มันไม่ได้จืด
น่าจะเป็นโอ้ my sis คนที่สี่
ใช่ใช่
Oh my
จ้างได้นะครับ
พูดเก่งว่ะ
sister
ฉันชอบอันนี้เหมือนกัน
เออฉันชอบอันนี้
เออแต่ฉันว่าพวกแกชอบวันนี้
เพิ่มแต่ก็ลังเลอันนี้เหมือนกัน
เออ
อ่า
คืออย่างที่บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ sour cream และหัวหอมที่เจ้มจน
ใช่เจ้มจนอยู่
ไม่ได้แบบเบาบางเลยนะ
เออ
ไม่ดูเป็นขนมรักสุขภาพแต่มันเป็นขนมรักสุขภาพ
เอางี้ ฉันน่ะเหตุผลที่ฉันว่ารส original อร่อยเพราะรู้ป่ะเพราะฉันเป็นคนกินขนมแห้งๆที่เป็นแบบ
อืม
healthy healthy มาเยอะแล้วฉัน
อ๋อ
อืม
รู้สึกว่าเนกอะปะแต่พออันเนี้ย
อ่ะ อันนี้คือโหสุดยอดเลย
มันคือมันเหมือนมันมีรสชาติเว้ยแต่ว่ามันได้ความ
อืม
พอก่อน
healthy ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำรสชาติออกมาได้ดี
อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยประทับใจจ้ะ
อ่ะสรุปวันนี้ก็คือไม่รู้ใจจ้ะ
วันนี้ก็คือไอ้ฝนไม่ได้นอนกลับไปนอนห้องแน่นอนไอ้ฝนนอนกับหมาวันนี้นอนกับตุ้ม
พันละ ถูก ถูก <laughs> ต้มตุ๋น ต้มตุ๋น
นอนกับหมูตุ๋นกับตุ้มตุ้ย
แต่มันยากจริงเพราะว่ามันเลือกยากไง
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ไนท์นะคะ
ค่ะแขกรับเชิญพิเศษของเราเย้
เป็นตากล้องให้เราแล้วก็ยังมาทำ mission กับเราในวันนี้
ถูก
ใช
ด้วยนะ
่
ให้สมกับเทปแห่งเดือนแห่งความรัก
คะ แต่ว่าฉัน
กินใหญ่เลย
ก็ยังอยากกินชาบูนะ แต่ว่าฉันคิดว่าฉันจะสั่งได้น้อยเนอะเพราะว่าฉันอะ
กินอันนี้
กินซันไบไปเยอะแล้ว
กินนี้ไปแล้ว
ถูกยังไงก็ฝากซันไบด้วยหาซื้อได้ที่
เซเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
เย
ซอ่งนี้
ซองเล็ก20ซองใหญ่พิเศษ30 บาท
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกไปวันนี้เราอุตส่าห์มากันถึงสวนเบญซึ่งก็เชิญชวนให้ทุกคนนะคะ หันมาออกกำลังกายกัน ก็คือเริ่มตั้งแต่แบบเด็ก ๆ ได้เลย แล้วก็สม่ำเสมอในการออกกำลังกายก็จะดีต่อสุขภาพด้วย กินขนม แล้วก็มาออกกำลังกายนะ
แล้วก็ออกกำลังกาย
ที่นี่มีความใหญ่300
คะ
ไร่นะทุกคนใหญ่
โอ้
เฮ้ยมีความรู้มีความรู้
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่นะจ๊ะ
คือได้หมดใครอยากมาวิ่งวิ่งใครอยากมาถ่ายรูปเราก็จะได้รูปสวย
ใช่ ขี่
ใช่
ด้วย
จักรยานได้ด้วย มีเลนจักรยานค่ะ
ครบเลยนะ คือแบบออกกำลังกาย
ถูก
ถ่ายทำคอนเทนต์
เหมือนเรา
เดินชมเล่นชิลๆ คือได้หมดเลย หรือว่าจะมานั่งกินซันไบรท์ก็ได้เช่นกันนะคะ
แล้วได้เดินแห่งความรักเหมาะกับการมาเดทมากๆจริง
yes เอาจริงนะ รอบตัวเราอ่ะ คือคู่ก็คือเยอะมากอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
Confirm
confirm
ชิล
ชิล <laughs> วันนี้
งั้นวันนี้ ต้องขอตัวไปหาผู้แถวนี้ก่อน
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe
กด subscribe Oh My Sister ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้ว
เย้ บ๊ายบา
บ๊าย
ย